ไม่ออกสักทีวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจะควิกควิกออกไม่ออกเนี่ยดูดิ
ตัวทีมาแล้วอ่ะ
ไอ้สัตว์
ของขวัญไปแล้วนี่ไงห้ามหน่อย แล้วไปเปลี่ยนชุดกับใครมาเนี่ยไปเปลี่ยนชุดกับใครมาครับ
ไปเปลี่ยนคนเดียวหนูถ่ายรูปให้ดูอยู่นะ
แล้วไปเปลี่ยนทำไมนี่ แต่งตัวอะไรนี่
เอาไม่น่ารักเหรอ
มันเป็นแนวเซ็กมันเป็นแนวเซ็กซี่แล้วนี่
ทำไมรู้สึก อะไร น่ารัก
มันเป็นแนว มันเป็นแนว
กูอย่างกามอ่ะโอ้
มันเป็นมันเป็นแนวเซ็กซี่แล้วนี่
เวจอนหลังมึงหายไปไหนอะน้อง
ให้ผมลงขึ้นใหม่ไหมลุง
เอ้าน่ารักไหม
มันต้องลงขึ้นใหม่ครับผมลืมเปิด
อ๋อไม่ต้อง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 ค่อยค่อยนี่ทีเดียวอ๋อมึงคืออย่างนี้ไอเวสเวลามันแจ้งเตือนในโทรศัพท์มึงใช่ไหม
น่ารัก
มึงต้องเข้ามาเช็คตลอดทุกครั้งอะก่อนขึ้น stream อะมึงมึงกดคลิกขวาแล้วก็เข้าไปที่ให้มันเปิดเปิดเปิดไว้ตลอดเลยมึงต้องกดกดไว้ชินมือ
พี่มาไม่นานนะ เล่นไพ่มายังเล่นไพ่มายัง
เสียเมื่อกี้
พี่พี่เป็นตลอดเหมือนกันมึงโดนลิขสิทธิ์ใช่ไหมล่ะ
เสียแน่เลย
เท่าไหร่
ใช่ครับใช่ครับผมลืมเฉยๆครับลุงวันนี้
เออมึงมึง อ่าเข้าใจเข้าใจพี่ก็ลืมเป็นบางวันเหมือนกัน
เสียเท่าไหร่
แสนหนึ่งครับ
แสนหนึ่งหรอนิดเดียวเองเหลือเยอะปะ
ไม่เอา นี่มาเล่นปิงปองเนี่ย
ฝึก ฝึกซ้อมไว้ก่อน
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้โทษครับ เดี๋ยวหนูฝึกซ้อมไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ต้องไปแล้วพี่โดนเรียกอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
พี่โดนเรียกอีกแล
แป๊บเดียวเองเหรอ้
ว
ดู
วันนี้ยังไม่เลย
ดูทรมานเนาะ
อ้าว
โอ๊ยไม่
มึงอ่ะดูดิ พี่กับหญิงอะ จะเลือกใคร
ครับเดี๋ยว
อ่ะกูอยากรู้
พี่ต้องไปแล้วนะ
เขายิ้มแบบนี้บ้างไหมพี่ตอนเขาซ้อมกับเราหรือเล่นเกมกับ
ไม่มีอ่ะ
วันนี้ไปเร็วมาเร็วจัง
เราอ่ะพี่
ไม่มีอ่ะ
โอ้
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
พี่ไปแล้วครับพี่ไปแล้ว
นี่เขาเกมไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมเขา
ฟีฟ่า
ไว้มาหา
ฟีฟ่ายังไม่อยากเล่นผมเบื่อแล้วฟีฟ่า
ไปเล่นไพ่ไปเล่นไพ่สำราญจิตใจ
ค่อยได้เล่นแล้ว เบื่อจัดรอวันที่ห้า
ไปแล้วนะสวัสดีครับ
วันที่ห้าเดี๋ยวจะเติมสักแสนหนึ่ง
สวัสดีครับ
ไม่งอมไม่ไม่งอมนะบ๊ายบาย ไม่งอมนะบ๊ายบาย โอ้
งอม
อยากงอมบ๊ายบาย
ไม่ออกสักทีวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจะควิกควิก
น้อย
อย่างน้อย
ออกไม่ออกเนี่ยดูดิ
ตัวทีมาแล้วอ่ะ
ไอ้สัตว์
ให้ของขวัญไปแล้วนี่ไงห้ามหน่อย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายบ๊ายบายจริงๆ
ครับ
ออกสิสัตว์
บ๊ายบาย
เจอกันครับ
ได้ครับ ไป
เออสักทีเหี้ย
อะไรอ่ะมารผจญจริง เหี้ย
มึงวันพรุ่งนี้มึงก็ค่อยมาก็ได้มั้งวันจันทร์น่ะมึงก็รันของมึงไปสิสัตว์ เหี้ย
User joined your channel.
ไปแล้วพี่
Connected.
อะไรเป็นไรเนี่ย
ฮะเปล่าเปล่า
เสียงดูแปลก
ไม่เป็นไรหรอกพี่
พี่พี่เป็นไรหรือเปล่าพี่ตี
ไม่เป็นไร แต่วันนี้รู้สึกมรสุมเข้าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเฉย เคยเป็นไหมล่ะพี่วันวันวันศุกร์เข้าวันเสาร์แทรกอะ พี่
User joined your channel.
อืม
ไม่เคยเป็นเลยเหรอ
เลยอะ
เหรอ เอ้ยเราต้องผ่านมาหมดแหละดังนั้นแหละ
พี่ตีพี่ตีไอไอเกมนั้นผมเล่นตอนนี้ยังทันไหมพี่
ทัน
ทันครับ
ทันเหรอพี่ได้ผมซื้อ
เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เพราะว่าอะไรพี่
เพราะกูยังไม่ไปไหน
พวกกูสร้างแต่บ้านขุดตะแล่ไอ้เหี้ย
<laughs> วันวัน วัน วันวันหาแต่เนื้อเฮียแดกกันเนี่ยไอ้สัตว์
ชื่อชื่อเกมอะไรนะพี่ชื่อเกมอะไรนะพี่
ซุกกะแลน
ฮะ
ใช่ซุปเปอร์แลนด์
และเวทยังไงเนี่ยโอ้โหไอ้เนี่ย
แฟรงค์แกซื้อมาเล่นจะคุ้มเหรอน้องเดี๋ยวอีกไม่กี่วันต้องเป็นทหารแล้วนะแฟรงค์
ไว้มึงให้น้องไม่ได้จี ที เอ ไปเถอะไอเวทอะมันซ้อมไม่เหมือนมึงไอ้เหี้ย
พี่พี่พี่เป๊ปพี่เป๊ปตบปากพี่เป๊ป
ไอเวทมันทำเพื่อเรา
แล้วทำไมพี่ไม่ ไม่บอกอย่างนี้กับน้องบ้างอะให้น้องมันพัก
ไม่ได้มึงทำมึงทำเพื่อเพื่อแก๊งเหรออันนั้นนะไอเวทมันทำเพื่อแก๊ง
อ๋อโอเค
อันนี้อนุญาตมันได้เสมอ
ตอน
โอเค
เคน
ไม่ใช่มึงนี่
แลนด์
โอ้โ
สุ
ไอ้
ห
ดเคนแลนด์
เหี้ย
เป็นตีก็ผิดทั้งนั้นอ่ะ
พี่ตีพี่ตีอีกสองวันนะพี่พี่ชายผม
ไอ้แฟรงค์จะไปเป็น
เอ้ย
เกณฑ์ทหารเหรอ
ทหารละ
กูยังไม่มี
ไอแฟงที่ไหนมึงไปเกณฑ์ที่ไหนมึงไปเกณฑ์ที่ไหนเดี๋ยวไปดูที่ไหนว่างปะวะ
กูยังไม่มีฟอร์ซ่าเลยเนี่ย
ที่ไหน
เชียงรายพี่เจ
อ๋อเชียงรายไกลเกิน
เชียงรายพี่เอ็ดดี้
กูยังไม่มีฟอร์ซ่าเลยแฟรงค์กูจะไปยังไง
เออ
ไอแฟง
เนี่ย
ไม่พี่พี่พี่ตี
ไอตีไอตีไอตีมึงเอาเสื้อ
อะ
เจ เค สีแดงแพ้ไอแฟงใส่ตอนไปเกณฑ์ทหารได้ปะ
ไหนอะ เจ เค สีแดง
ไม่มีเหรอ
ตัวไหน
ไม่พี่
ของลุงแม็ก
ไม่มี
พี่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 ตี
ไง
อ๋อมี
พี่รอพ
มึงมึงให้มันใส่เด
ี่รอไอ้นี่พี่ พี่พี่รอพี่รอฉลองตอนที่ผมได้ใบดำอ่ะเดี๋ยวผมพาพาพี่ไปเที่ยววัวตะวันแดงอะ
ไม่ไอแฟงไอแฟง
เอางี้วันอังคารน้องขอลาได้ไหมล่ะพี่เอสไปไปดูไอ้แฟรงค์
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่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 เป็นไรพี่พี่ตีผมผมไม่คุยกับใครผมไม่อยากให้ใครไป
อ้าว ก็มันจับวันอังคารไง
มันจับฉลากเที่ยงพี่ตี
ตอนนั้นอะ
ใช่มึงจะไปเหรอมึงต้องกลับมาเล่นเลย
อ่ะก็จะต้องเดินทางไง
เดินทางที่อะไรอ่ะ
อย่าอย่าอย่า
มุมมันไม่ได้ไกลขนาดนั้น
ไกลไกล
พี่พี่
เลย
ไกลไอ้สัตว์
พี่ตีพี่ตีพี่รอพี่รอฉลองทีเดียวไว้ยพี่ไปพวกตะวันแดงพวกอะไรพวกเนี้ย
ชั่วโมงหนึ่งต้องมีอ่ะ ชั่วโมงนึงต้องมีอ่ะ
พี่เชื่อผมเบอร์มันมันไม่โดนหรอก
กูกว่าไอ้แฟรงค์จะจับก็เย็นน่ะไอ้สัตว์กูบอกให้
ไม่เย็นพี่สะบ่ายสองก็จับเสร็จแล้ว
ก็ก็ปีนี้เขาเขารับสองหมื่นไอ้สองหมื่นหกใช่ไหมคนสมัครไปแล้วสองหมื่นเอ็ดนะพี่
ทหารเรือผัดสาม
ฮะ
<laughs>
คนคนสมัครไปแล้วสองหมื่นเอ็ดนะพี่
เดี๋ยวกี่คน
ก็ถ้าถ้าเฉลี่ยก็จังหวัดละหกสิบหกคนนะพี่
อืม
ก็มึงก็หนึ่งในหกสิบหกนั้นไง
ถ้าเฉลี่ยอำเภออีกก็สิบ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 กว่าคนนะพี่
ไอ้แฟงกูแฟง
ไม่มึงก็หนึ่งในนั้นไง
กูว่านะ มึงไปเกณฑ์เถอะมึงมึงมึงไปสมัครดีกว่ามันมันกี่ปีนะถ้าสมัครอ่ะ
โอ้
ปีเดียว
ปีเดียวมึงยังดีกว่าเวลาเสียเวลาสองปี
โอ้ไม่เอาพี่
ไอ้แฟรงค์ยื่นวุฒิอะไรถ้าวุฒิมสามสองปีปะเออปีเดียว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 
มึงไงมึงก็โดนอยู่แล้วน้อง
พี่ฟัง
ยังไงมึงก็โดนอยู่แล้ว
พี่ฟัง ไม่มีสักวุฒิ
ใช่เหรอ
ใช่จริง
ไม่มึงมึงไปฟังไอ้นี่ยังมึงไปเป็นลูกนายก็ได้มึงกลับตอนเย็นน่ะไปเป็นไปเป็นลูกนายอ่ะ
ๆผม
ไปทำงานให้นายอ่ะแล้วมึงก็เอาเงินเดือนให้นายแล้วมึงก็กลับมาเล่นเกม
ถ้า ใช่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 พี่ใช่ถ้าผมติดจริงๆอะผมจะไม่ขอแบบนั้นก็
เออ
ทางทางบ้านผมอะไม่ ไอแม่ก็ไม่อยู่มีมีมีแค่ตากับยาย
ซักกางเกงในกางเกงในอย่างเงี้ย ตัด
จังหวัด
จากมือ
ยุ่งตัด
ละห้า
เอาพี่
หญ้า
สิบอ่ะไอ้แฟงมึงฟังนะจังหวัดห้าสิบอ่ะคนอื่นเขาก็โดนกันมาชิบหายไว้วอดหมดแล้ว
ใช่
คนมันจะโดนอ่ะ
ใช่พี่ใช่
พ่อมึงเคยเป็นทหารไหมล่ะ
ไม่ไม่เคยเป็นพี่บ้านผมไม่เคยมีใครเป็น
อ่ามึงนั่นแหละคนแรกเจ้าของ
นี่ไง นี่ไงไอ้
ฮะ
ตระกูล
เหี้ยงั้นใช่เลย
เอ้า
มึงคือจะเป็นคนแรก
เอ้ามันต้องไม่มีใครเป็นไม่ใช่เหรอพี่
ไม่มึงก็จะเป็นคนแรกแล้วต่อไปก็จะโดนกันลูกหลานเหลนโลนมึงไง
โอ้โหน้องน้องชายผมมีสองคนน่ะเอ้ยสามคนน่ะน้องชายผมอ่ะ
ไอติบมาเซิร์ฟยัง
เปิดตั้งนานแล้วพี่